เอฟ ซี ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะตอนนี้ป้าแมวตัดต่อไม่เป็นเนาะป้าแมวก็ขอ ต่อตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทร add ไลน์ของป้าแมวค่ะ มาด้านนี้ค่ะ กัดสีสวยมากนะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยๆเลยจ้ะ นางสวาหะนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ นางสวาหะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาเป็นตีเพชรค่ะ ตีเพชรเขาจะเป็นบอนกาบที่สวยมากนะคะ ไม่กาบไม่ทิ้งนะคะ เอฟ ซี มีทั้งหมดมาสามกระถางค่ะ ตีเพชรนะคะ กระถางละเก้าสิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะ เรืองพันนารายเป็นฟอร์มกอนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ บ่อเงินเป็นฟอร์มกอค่ะ เอฟ ซี ขออยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ บ่อเงินเก้าสิบบาทจ้า มาด้านนี้นะคะ เป็นคุณหญิงทองม้วนค่ะ ในกระถางมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี กระถางละเก้าสิบบาทค่ะ ด้านนี้ค่ะ พรหมฤาษีนะคะ เปรียบเป็นก้านแดงนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปเนาะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ขอเจ็ดสิบบาทจ้า ค่ะ เหลืออีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี รัตนสินคู่ไปกับชายชนนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจ้ามนเทียนทองเป็นฟอร์มกอค่ะ ในกระถางมีฟอร์มกอละสามต้นนะคะ เอาไปฟอร์มกอละ หนึ่งร้อยบาทจ้า ด้านนี้มีหกต้นค่ะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะหกต้น ขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะหกต้นนะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ด้านนี้เป็นกวนอิมนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสี่ต้นค่ะ กระถางนี้มีสี่ต้นนะคะ กวนอิมเวลาแตกกอไปใบจะสวยมากนะคะสี่ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ ด้านนี้เป็นรองเท้านาลีค่ะ มีสามต้นนะคะ เอฟ ซี เวลาแตกกอไปจะสวยนะคะรองเท้านาลีเนี่ย ไม่เหมือนปีกกินนาลีนะคะอันนี้จะใบใหญ่กว่านะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทจ้า ยักษ์ทศกัณฐ์เหลือกระถางเดียวนะคะ ในกระถางนี้มีหกต้นค่ะ เอาไปหกต้นเวลาฟอร์มฟอร์มกอใหญ่ๆเนี่ยเธอจะกัดสีสวยมากนะคะ เอฟ ซี ยักษ์ทศกัณฐ์นะหกต้นป้าแมวขออยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ สีมาแล้วนะคะ ใส่ไปหกต้นเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางสิบนิ้วได้เลยนะคะ ฮองเฮาของป้าแมวนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ในฟอร์มกอนี้ได้ไป ฟอร์มกอละห้าต้นนะคะฮองเฮาเวลาโตมาเนี่ยสวยมากนะคะห้าต้น ขอฟอร์มกอละร้อยห้าสิบบาทจ้ะมีอยู่สองฟอร์มกอค่ะ เอฟ ซี อันนี้สาววาลินนะคะ เอาไปเก้าสิบบาทค่ะ เพชรพันล้านค่ะ ในกระถางนี้มีหกต้นค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางสิบนิ้วได้เลยนะคะ เพชรพันล้านเวลากัดสีออกมาจะเป็นชมพูสวยมากนะคะ ในกระถางนี้มีหกต้น หกต้นนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สีปาดค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอฟอร์มกอนี้มีอยู่ฟอร์มกอเดียวค่ะ ขอเก้าสิบบาทจ้ะ สีปาดค่ะ ยักษ์สุชาดาเป็นฟอร์มกอค่ะ เอฟ ซี ขออยู่ที่เก้าสิบบาทค่ะ เท้าลำไพแดงนะคะ เท้าลำไพแดงเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อพูนค่ะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ เอฟ ซี ขอกระถางละร้อยห้าสิบบาทค่ะ ได้เป็นฟอร์มกอสวยๆแบบแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อพูนจ้ะ บอนใบไผ่ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มันมีสองต้น เวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ สองต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่เก้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า